ไปพี่น้อง สวัสดีอีกรอบพี่น้อง กำลังมาแจกลำไยรอบสองเนาะพี่น้อง ลำไยจ้า ลำไย ฟรีจ้า ฟรี เอาแม่นบ่ <laughs> ลืมบ่
เขาซื้อมาโลละ 10 บาท เขามาขาย 5 บาท
เจ้าสิขายถุงเท่าใด
นอนเว้น ลำไยจ้า ลำไยจ้า
มาเอาแม่ใหญ่ มาเอา มาเลือกเอา สิเอาถุงใด หรือว่าสิเอาแม่ค้าไว้ให้ลูกชายก็ได้นั่น
เอาได้แม่ค้าก็เอา
เนาะ
หว
านหวาน บักมีเอาไปเอาอยู่ไทยมาวานนี่เด้ แล้วเอฟซีเขาเหมาแจก
ขอบใจหลายๆ เด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่แนนนะคะ พี่แนนเพิ่นเหมาแจก
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
ไป หวานหวาน
ไป ไปต่อ ไปในบ้านต่อพี่น้อง
เขาบ่ได้กินหมาก
ได้เท่า
ใส่กระโปรงพี่น้อง ใส่กระโปรงแล้วก็นั่งปี๊ด <laughs> ออกไปข้างในพุ่นละพี่น้อง บ้านหลังนี้ต่อจ้า บ้านหลังที่สองพี่น้อง แจกลำไยบ้านหลังที่สอง หมาคือเห่าแท้มาลา หมาเห่าคนงามบ่ พู้น เจ้ากะเสิร์ชใส่มันแหน่ หมามันเห่านะ <laughs> พู้น พู้น <laughs> โว้ยเนาะ <laughs> บ้านหลังนี้ต่อพี่น้อง บ้านหลังที่สาม เมื่อกี้ วังกี้นี่คนนั่งเต็มอยู่เลย แล้วอัมราสิได้ขายอีหลีได อยู่ไสหัวใจอ้ายบ่ลืมเจ้า จะไปหมดอยู่ที่ไหนเนาะพี่น้อง หลายถุงอยู่ได้พี่น้อง บักหลายมัน นี่เด้ นี่เด้
ยายไปไหน
ยายอยู่ทุ่งนาพู้น
ว่าบ่อีน้อย ว่าเนาะอีน้อยเนาะ สบายดี
โดย
สบายดีนะลูก สบายดี
เด็กน้อยสิไล่ให้ไปงะแค่นั้นนั่น
อย่างะหลาย นั่นไห้แหละนั่น ลาวไห้ละหลานย่านแหละ โอ้ย พู้น โอ้ย เจ้าเป็นโทษได้แม่เสี่ยว เอาลำไยให้ก็บ่หยุดให้ เอาแม่นบ่ เอาลำไยไปหยวดแล้วดูเฮ้ย
จีจี
เออ
อันนี้ อันนี้ อันนี้
อ่ะ เอาได้ลูก ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน
พูดแล้วอย่า
เว้าซ้ำบ่เคยเห็น เราบ่เคยเห็นบ่
โอ้ย
แม่นบ่
โอ้ย ลูกอยากจะโอ้ย กระเทยมา ลูกหยาไปเลยเนี่ย
ขอบใจหลาย
ให้มันโป่งแน่ เฮ้ย เอามือออกมา มือนี้มันใหม่นี่
บ่ย่าน บ่ย่าน
คันเดฟ 7730 เอามามื้อนี้ ป้ายทะเบียนข่อยนะ
ป้าแซ่บบ่วะ เป็นตาแซ่บอีหลี
เลขเสื้อนะ 6 โมงน่ะ 24 กับ 06 นี่น่ะ 06
มันออกหยังวานนี่นะ
เสือให้โศกอีกเลย
ชื่อกันเลขเงินที่เอื้อยให้แล้ว
เข้างามดีหน่อย
ธรรมดาเขาเบิ่งเลย
โอ้ย
มา
เอิ้น เอิ้นเขาคือแบบ
เว้าหยังให้แม่ย่าป้า เห็นปากเจ้าติ่งแมบๆ
มา มาแย่ไปกินบ่
มา มาแย่ไปกินเหนียว
เออ
เอา ป้าเว้าเล่นมานี่ อีเมยบอก บอกมันมาเนี่ย
เด็กน้อยผัดจริงจัง เด็กน้อยผัดจริงจัง สิเว้าหยอกเด็กน้อย เด็กน้อยผัดจริงจัง
ป้าเว้าเล่น โอ้ ไปสิให้เจ้า เอา ป้าลำไยมาแจก ป้าลำไยมาแจก เห็นบ่ตอนอยู่โรงเรียนไปยังไปแจก
หวายงามอีหลีได้แม่เสี่ยว แล้วหวายงามงามเมื่อกี้นี่ <laughs> ไปพี่น้อง
ไปซื้อแม่ ไปตายไปไปซื้อ
ลำไยจ้า ลำไย พู้น
แจกค่ะ แจก
หาแจกแถวหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง
เอาไว้ไปแจกที่
เฮ้ย เอาของฟรีไปยังไม่หลาย
<laughs> ให้ถุงหนึ่งบ่เอา อยากได้สองถุง <laughs> เอานี่เด้ นี่เด้ บ่ให้เล่าบ่ บ่ให้เล่าบ่
เอานอนเลยเบ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ลำไยไปกินเอานอนแล้วนั่น
ไปเก่งมาตีกันอยู่วะ
<laughs> จะนอนมัดกะหายนี่คือบักน้อยตัวนั้น
โอ้ บักหาเมานอนบ่
ไปพี่น้อง ไปต่ออีกพี่น้อง แต่พี่น้อง สิบ่ฮอดบ้านอ้ายแก้วกึกบ่พี่น้องเลยเนาะ ขี่รถแจกพี่น้อง ขี่รถแจก ลำไยฟรีพี่น้อง ถ้าซื้อกระทงละ 20 บาทพี่น้อง นี่พี่น้อง บ้านหลังนี้งามงาม สองหลังนี่ มากกายยามใดก็แยงพี่น้อง
เป็นอะไรเอา
คือหวายงามแท้ เอา มาสามคนเพิ่นให้สองถุง ลำไย ลำไย จอด จอด ไปพี่น้อง
ไปบ่ได้ยากอะไรอีเมือง
เนี่ยพี่น้อง ลูกบ้านหลังนี่แหละ ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิฟ้าวเมือนำ เพราะว่าหมูก็บ่สำบายเนาะพี่น้อง แจกแล้วเฮาก็เมือ
ลำไยจ้า ลำไยจ้า
ให้ซื่อๆก็บ่เอาบ่
<laughs> มาเอา แจกฟรี ลำไยแจก ถ้าซื้อหั่นบ่เอา ถ้าแจกหั่นเอา เพราะว่าพี่น้อง
ตัวเว้าหยังพื้นเต็งมือน่ะ หยุดมาเคลียร์กันก่อน หยุด หยุด เอ้า
ขอบใจนะ ว้าวเลย
บ้านหลังนี้คนบ่อยู่พี่น้อง
โสดไหมจ้า มีคนโสดบ่ โอ้ย หาตกเว้ย เห็นนางหน้าแล้วบ่ได้คิดว่าสิอยากซื้อ มีแต่ว่าเขามาแจก มายามใดก่อนมีแต่มาแจก มันมาขายก็จะบ่ได้ขายดอกเว้ย
ขายโลดนะ
เอามาแจกหมู่มาจับ
ขายให้เจ๊อ่อนนี่ 5 บาทก็ยังมีค่าน้ำมัน
กูน่ะแจก มึงก็เห็นใจกูแน่ มึงก็ให้ค่าน้ำมันกู
โอ้ย ได้อะไรคะข้างล่างอ่ะ ทำไมมันใหญ่จัง
โอ้ย หีกูพามาใหม่ๆ
โอ้ย สะอ่อนหีเจ้าคือหีต้นนะเด้อ เออ ให้เจ้าหั่งจะมีเด้อ
อาจจะคนนี่นะ
ให้ป้านะนั่น ให้ป้านะ
เออ ให้พวกกูก็มันบ่พอ
คนละเฮือนบ่
ของบ่าวโดย
ของฟรีมันก็ว่ามันบ่พอแล้วว่าอีนี่
บ่แม่น มันบ่คู่กัน บ่คู่ก็คือบ่คู่แล้วเจ้าก็ได้
อันนี้เด้
มาที่ใส่
คู่กันแล้ว
ขอบใจ
มันสิหวาน
มันสิต้นคือของผู้เว้าอยู่บ่เนาะ จากบ่ายเบิ่งนี่เพิ่นพามาใหม่นะเฮ้ย โอ้โห
เศร้าเหงา เฮ้ย บัดในมันก็สิซ้ำนี่ โอ้ย อ้าว โอ้ย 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 มาแจกก็บ่ได้เบิ่งหมากลำไย มาเบิ่ง
เบิ่งหมากอะไรกัน
โอ้ย อย่ากลัวดิ ยังหา
แล้วกินได้ อันนั่งลูกนะก็จะกินผู้เดียว อยากให้แม่กินนำ
แม่บอก เอาไปให้
แล้วว่าบ่ให้ละสาวกิน มึงแล้วเขาบ่ให้แม่
มาแจกลำไย ผัดเห็นเพิ่นนั่งกินทุเรียน หอมอีหลีพี่น้อง หอมทุเรียนนี่
ข้าวเหนียวทุเรียน
ตัวก้อนนี่แห้งกระติกตัวชม
ข้าวเหนียวทุเรียนนะน้องแท้
มันกินบ่ได้แล้วก็เอาตัวนี้ไปกิน
คนละเงิน
คนละเงินบ่
มันเป็นหยังมันเน่าบ่ สั่งมาแต่ไสหลายวัน โดย
อันนี้มันเน่ามันเละแล้วก็กินตัวนี้ ไม่ บักหมีมันลงไป อันเมื่อวานนี่
แต่เสียดายแบบว่าเขาสั่ง
เนาะ แต่เสียดาย
มันมาแต่ไทยเลย มันหวาน มื้อเช้านี้เขาว่าจะไปขายในตลาดนี่ พอเอฟซีเหมาเพิ่นแหละ ก็เลยเหมาเพิ่นเหมามาแจกนะ ก็เลยบ่ได้ไปขายครับ เดี๋ยวบ่ดีแล้ว เหลือสามถุงเนาะ เหลือสามถุงไป
เขามาส่งเอาแล้ว บ่เป็นจะกิน
มันเละเนาะ
ไป ไป
โอ้ย อีน้อย มึงกินกับข้าวอีน้อย
บ่ บ่กินแล้วนะ
<laughs> มาแจก มาแจกบักลำไยแต่
เกรงใจ เฮ้ย แซ่บเฮ้ย โอ้ย มาขับจ้ะ มันอยากตาย
โอ้ย ฮ่าเด้ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง มาแจกเขาได้ แต่มาบักทุเรียนนำเขากินเป็น
กินนำกันเด้อ อย่าหวงนะ แบ่งกันกินเด้อ แบ่งกันกิน
ไปพี่น้อง
มีเรื่องเชื่อกับเจ้า เขาต้องเคลียร์กัน ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ไปที่บ้านเจ้าไปหาพ่อบ้าน
เอ้า ลาวคือบ่มา ลาวย้านอีหลีเด้อนะ เพิ่นพี่น้อง เขาย้านอำมาลาขู่เขา มาแจกแต่ว่าขู่ว่าซั่น
จะหาขู่เขา อธิบายเจ้าขึ้นเฮือนพ่อบ้าน ไปตีพ่อบ้าน
มาเอา มาเอาแม่ มาเอาหมากลำไยนี่ ฝนมาแล้ว
ลาวฮู้ ลาวฮู้อยู่มื้อน่ะก็มาแจกแล้ว
แม่นบ่
มื้อน่ะก็มาแจกผักบุ้งเด้
เบิ่งแน่ <laughs> ไผสิมาเอา เบิ่งแน่ หมากหุ่งเพิ่นงามอีหลีพี่น้อง ดกดก
มื้อนั้นมาแจกผักบุ้ง มื้อนี้มาแจกลำไย
เออ ขอบใจหลาย
ๆ มีเอฟซีเขาเหมาแจก
บ่ได้ผิดเบาหวานแต่ว่า
ขอบใจเด้อ
เบิดแล้ว
เบิดละพี่น้อง เบิดละ เฮาก็สิได้กลับแล้วนะพี่น้อง ไปพี่น้องไป
ไป เมือ
ไปพี่น้อง เมือติดตามคลิปหน้ากันละกันนะพี่น้อง สองรอบแล้ว
จอบแจกทางหน้า แจกหัวบ้าน
ไปพี่น้องไป สวัสดีครับผม
มาหาฉีดยาให้หมูต่อเลย
สิกลับต่อพี่น้อง
มาแจกหน่อไม้ในทูกับมื้ออื่นนะ แจกหน่อไม้
เอา
ว่าสิมาแจกหน่อไม้บ่เที่ยว
อ๋อ เออ เออ